สวัสดีครับ สวัสดีรับหน้าฝนสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเจาะลงไปด้วยว่าประตูหน้าต่าง UPVC คืออะไร แล้วมันเหมาะกับการใช้งานของเราไหม มาดูรายละเอียดกันเลยครับ UPVC คืออะไรช่างขออ่านหน่อยนะ มันเป็นคำเทคนิค UPVC เนี่ยมันมาจากคำว่า Unplasticized Polyvinyl Chloride มันคือสารปิโตรเคมีก็คือกลุ่มพลาสติกตัวหนึ่งอะแต่มันไม่ใช่พลาสติก มีคุณสมบัติที่ต่างไป แล้วมีการผสมไทเทเนียมไดออกไซด์ก็ทำให้มันเกิดคำว่า UPVC ขึ้นมา มันก็คือกลุ่มไวนิลกลุ่มหนึ่งนั่นเอง ทีนี้คุณสมบัติเด่นของมันเนี่ยคือมีความทนทานสูงมาก ทนร้อน ทนแดด ทนสารเคมี ทนทุกสภาวะอย่างนี้เรียกว่าทนทานมาก มันเป็นอะไรที่ทนทานมาก มันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คือตัวมันเองคงจะอยู่ได้เกิน 500 ปีอะถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ เพราะนั้นมันมีความทนทานสูง ก็ถูกนำมาใช้ทำเป็น วัสดุก่อสร้างประเภทหนึ่ง ก็คือทำเป็นเฟรมทำเป็น ตัวที่เป็นองค์ประกอบของประตูหน้าต่างนะครับ แล้วก็เกิดเป็นประตูหน้าต่าง UPVC ตัวมันเองอย่างที่ลุงช่างบอกเมื่อกี้นี้ มีคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับ มาขึ้นรูปเป็นเฟรมแทนอลูมิเนียมอ่ะพูดง่ายๆขึ้นรูปต่างๆ เพื่อใช้งานอาจจะมีการเสริมเหล็กชุบตัวนี้เข้าไป มันก็จะกลายเป็นตัวเคลือบ ตัวมันเองที่ลุงช่างถือว่าเป็นข้อดีของมันคืออะไร เวลาเขาประกอบ เฟรมหรือประกอบวงกบมันเนี่ย ตรงรอยต่อถ้าเป็นอลูมิเนียมเราจะเห็นถูกไหมครับเขาจะบาก 45 แล้วเข้ามุมถูกไหมก็จะเห็นรอยต่อตรงนั้นถ้าอยากจะปิดก็เอาอะไรต้องเอา ซิลิโคนหรืออะไรไปอุดถูกไหมครับแต่ตัวเนี้ยเวลาเขาขึ้นรูปเสร็จเขาใช้ความร้อนเชื่อมไอตัวเนี้ยเนื่องจากมันเป็นคุณสมบัติของพลาสติกแบบหนึ่งเป็นไวนิลแบบหนึ่งมันเชื่อมปิดเข้าหากันเลย เพราะฉะนั้นมันกันน้ำแน่นอนถูกไหมครับตรงรอยต่อพวกนี้กันน้ำแน่นอน กันฝุ่นกันเสียงได้ดี กันทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับ เกรดหรือคุณสมบัติที่เราต้องการด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันถือเป็นคุณสมบัติของ เกรดบนๆของวัสดุ เรียกได้ว่าเดิมเรารู้จักอลูมิเนียมกระจกอลูมิเนียมแล้วกัน ขยับมาอีกนิดนึงคือ UPVC UPVC เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่สูงกว่าตรงนี้คือไอ้ความแข็งแรงนี่แข็งแรงอยู่แล้วล่ะมันก็ไม่ได้ต่างอลูมิเนียม แต่มันซีลรอยต่อทนทานอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีกว่าเยอะ มันสามารถทำใส่กระจก3ชั้นก็ยังได้ขึ้นกับความต้องการของเราแต่ข้อที่มันจะต้องรู้ก็คือว่าของที่มันดีขึ้น ราคามันก็สูงขึ้น ราคาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องช่างต้องตีไป มันจะไม่มีราคาตายตัวแบบตารางเมตรละเท่านั้นเท่านี้ แต่ราคาเริ่มต้นของมันอย่างตัวเกรดธรรมดา เกรดธรรมดาความหมายของเกรดธรรมดาคือมันคุณสมบัติที่เราต้องการ เช่นกระจกแบบนี้มีร่องกันน้ำกันฝุ่นต้องการลดเสียงจากภายนอกสั่งได้ด้วยนะ พวกนี้มันก็จะราคาเนี่ยมันก็จะแพงไปตามวัสดุที่ช่างต้องเอามาประกอบกัน เป็น 1 บาน 1หน้าต่าง 1 ประตู มันเริ่มตั้งแต่ 3,000 ต่อตารางเมตรนะ ไปจน เป็นหมื่นอะถ้าเอา tempered glass ด้วยอะไรด้วย เพราะนั้นราคาต่อตารางเมตรเนี่ยสูงกว่างานอลูมิเนียมเอารู้ไว้อย่างนี้ แต่ถ้าอยากจะอัปเกรดขึ้นไปหน่อยเนี่ยก็ไปเลือกใช้ UPVC แต่เป็นงานสั่งทำนะครับพวกนี้กับมีอีกแบบหนึ่งที่เราจะไปเจอตามโฮมโปรหรือตามอะไรต่างๆ ก็คือบานสำเร็จ เช่นบานห้องน้ำบานประตูหน้าประตูหลังอะไรประเภท 72 เมตร 82 เมตร แล้วบอกว่าเป็น UPVC ก็คือใช่ครับวัสดุที่ตัวมาทำเนี่ยคือ UPVC เรียกไม่ผิด แล้วก็บานก็เป็น UPVC ก็คือเอามาแทนไม้นั่นเอง ก็อาศัยความเป็นคุณสมบัติที่มันทนทานกว่าไม้ แล้วก็กันน้ำได้ดี ก็เอามาทำหน้าที่แทนไม้ แค่นั้นเองนะครับ ก็มันก็มีวงกบมีอะไรใส่ได้ด้วยนะไอบานวงกบไอเฟรมวงกบ UPVC เนี่ยแต่งใสแต่งได้แต่ถ้าใส่ได้ประมาณสักไม่กี่มิลนะครับ เพื่อแต่งรูปให้เข้าร่องอะไรพวกนี้ได้ มันก็มีคุณสมบัติ ส่วนถ้าเราซื้อสำเร็จรูปพวกบานห้องน้ำบานประตูหน้าประตูหลังอะไรเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมี2สีนะครับ ต้องรู้ไว้คือสีขาว ตัวมันเองเบสคือสีขาว ทาสีน้ำมันทับได้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนสี อีกประเภทหนึ่งคือถ้าเราไม่ต้องการทาสีอยากเขาจะทำเป็นสีลายไม้มาเลย ก็จะมีประมาณสัก 2-3 สีนะลายไม้โอ๊กไม้อะไรของเขาเนี่ยมันหลักๆจะมี2กลุ่มสีแค่นั้นเอง ถ้าอยากเอามาทำสีเอง ซื้อสีขาวมาใช้ ถ้าไม่อยากทาสีซื้อสีสำเร็จก็คือจะเป็นลายไม้ มีหลายเกรดหลายยี่ห้ออีกแหละประตูสำเร็จ PVC เนี่ยคือถ้าเกรดที่ดีเนี่ยมันจะทำเป็นบานลูกฟักก็คือเขาเรียกว่ามีเสริมแกนในเหมือนบานไม้เลยมันจะมีเสริมแกนใน ถ้าเป็นแบบเกรดต่ำๆก็เป็นแผ่นบางๆ ป้องแป้งหน่อย อันนี้เราก็มันก็เป็นไปตามราคาไปเลือกซื้อเลือกจับเลือกเขย่าดูนะครับ อันนี้ซื้อมาใช้ได้ บานตัวเนี้ยเหมาะมากการทำห้องน้ำ มาทำบานห้องน้ำ72 เมตรอะไรอย่างเงี้ยมี ลูกฟักบานเกล็ดอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มีขายก็คือเลือกซื้อบาน UPVC มาใช้เลยลุงช่างแนะนำสำหรับห้องน้ำนะครับไม่มีปัญหาเรื่องปวกกับเรื่องโดนความชื้นแล้วผุเคยเห็นบ้านสมัยเก่ามาบานไม้อะบานไม้อัดอะ <laughs> ตีนประตูเนี่ยแบบมองเข้าไปได้เลยแบบผุแบบโดนน้ำเปียกไม่รู้กี่รอบผุอย่างเงี้ยใช้บาน UPVC ทดแทนได้ดีนะครับราคาก็บานพวกนี้ไม่ค่อยแพงมันไม่เหมือนบานที่เอามาทำบานลูกฟักกระจกแบบแทนอลูมิเนียมอันนั้นก็จะแพงกว่า ก็พอจะรู้จักชุดหน้าต่าง UPVC กันแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัสดุทางเลือกที่โอเคเลยสำหรับลุงช่างนะครับว่ามันโอเคเลยมีความทนทานแล้วก็ลงทุนครั้งเดียวเราก็ไม่ต้องลงทุนบ่อยนะครับไม่ต้องปวดหัวกับปวกไม่ต้องมาซ่อมแซมกันบ่อยๆใส่ลูกบงลูกบิดได้หมดพวกนี้นะครับแข็งแรง บาน UPVC ไม่ใช่บานพลาสติกนะครับมันมีบานเกรดต่ำๆมากเลยที่ป้องแป้งนั่นเป็นแบบบานพลาสติกอันนั้นใส่ลูกบิดลำบากหลุดเลยนะครับต้องไประบุว่าเป็น UPVC ทิ้งท้ายไว้อีกนิดหนึ่งเวลาซื้อบาน UPVC เนี่ยบานแบบเดียวกัน ไปดูให้ดีนะครับมันจะมีบานสำหรับใช้ภายในกับภายนอก ทุกอย่างเหมือนกันจะต่างกันที่ถ้าเป็นสำหรับเกรดที่ใช้ภายนอกอาจจะราคาสูงกว่าหน่อยเนี่ยเขาจะเสริมไส้ข้างในตรงตัวบานเพื่ออะไรเพราะว่าบานภายนอกจะโดนแดด ตลอดถูกไหมครับ เผื่อมันโก่งเพราะฉะนั้นเขาก็จะเสริมความแข็งแรงให้มันนะครับส่วนบานภายในก็อาจจะไม่ต้องเสริมตรงนี้ก็เป็นการลดต้นทุนก็เลือกซื้อให้ถูกประเภทนะครับแล้วก็เอามาใช้ให้ถูกที่ก็จะช่วยประหยัดไปได้เป็นยังไงครับ วันนี้ก็ได้เรื่องวัสดุอีกตัวหนึ่งละคือ UPVC นะครับวันนี้ไม่ใช้ไม่เป็นไรวันหน้าอาจจะต้องเปลี่ยนบานห้องน้ำกลับมาดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งจะได้ไปเลือกซื้อถูกหรือกำลังจะสร้างบ้านก็จะได้รู้ห้องน้ำนะหรือบานที่จะเปิดไปหลังบ้านอย่างเงี้ยแนะนำเลยเป็น UPVC นะครับเพราะโอกาสที่จะโดนแดดโดนฝนสูงๆเนี่ยอย่าใช้ไม้เลยนะครับความเสี่ยงมันสูงไม่ว่าจะทาสีทาอะไรป้องกัน บอกว่า เคลือบไว้อะไรแล้วแต่ว่ายังไงก็ไปครับพอโดนน้ำนิดหน่อยน้ำเข้าได้ก็จบกันคลิปนี้คงมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังทำบ้านหรือกำลังคิดจะรีโนเวทเปลี่ยนแปลงบ้านนะครับดูแลรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะครับฝนมาทุกวันแล้วตอนนี้นะครับตอนที่ลุงช่างถ่ายทำนี่ก็ฝนตกก็ ฝนไม่ใช่แค่เปียกนะครับพวกไวรัสพวกอะไรต่างๆก็จะมาพร้อมกับฤดูฝนดูแลสุขภาพกันนะครับอยู่ในชุมชนถ้าชุมชนแข็งแรงตัวเราแข็งแรงครอบครัวแข็งแรงประเทศชาติก็แข็งแรงลุงช่างเชื่อแบบนั้นแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Savannah.